อ้าวอ้าว
ครับสวัสดีครับ
ก็ ขอแสดงความยินดีกับโดมทองแล้วกันนะครับผมที่ได้เข็มขัดแชมป์
ครับขอบคุณครับ ครับ
สมใจแล้ว
สมใจแล้วครั้งที่หก
งวด ฮะ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่หกแล้วก็เป็นเลขวันเกิดผมด้วยครับวันที่6
อ๋อ
พฤศจิกาครับ
มันเกิดที่หก เดือนไหน
เดือนพฤศจิกาครับ
นี่กาโอ้โห
ตรงกับเลขวันเกิดพอดีครับ
เป็น วันสำคัญเลย
ครับ
รอคอยมานานไหมเนี่ย
รอคอยมา
จากวันนั้นถึงวันนี้
นานมากผมชิงแชมป์ตั้งแต่ปี
ปีก่อน
59ชิงครั้งแรก
อ่า
ชิงแชมป์ช่องไทยรัฐกับเด่นเกรียงไกรครับ แล้วก็ชิงอ้อมน้อยกับแสนธนงต่อศิลาชัยครับ แล้วก็ ชิง ช่องเจ็ดสีครับเพชรมนต์ศรีครับแล้วก็
จำได้แม่น
ครับ แล้วก็ชิง แชมป์ประเทศไทยกับรักเอราวัณครับแล้วก็ครั้งที่แล้วเสมอกับเพชรหนึ่งครับแล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่6ชิงกับเพชรหนึ่งรอบนึง
อืม อืม ครั้งที่หก
แล้วก็เลขวันเกิดภาวนา
ครั้งที่แล้วนี่หมดยกมั่นใจไหม
มายกมั่นใจครับ
มั่นใจ
ครับ
เราต่อย
แต่ลืมไปครับ
แล้วเตรียมจากครั้งที่แล้วมาพอรู้ว่าเพชรหนึ่งเป็นมวยสไตล์ยังไงวันนี้เตรียมตัวว่าจะแบบเจ็บตัวแบบบอบช้ำเท่าวันนี้เลยไหม
วันนี้เจ็บหนักมากเลย วันนี้
ยกแรกพูดถึงยกแรก
มันประมาทตัวเองเกินไปครับ
หน่อย ประมาณยังไงคือเราเข้าไปมันหลวมเหรอ
คือจะเร่งอย่างเดียวครับใช่ครับเพราะว่ารอบที่แล้วเขาออกอาการ หมดแต่เขามาแข็งแรงมากนะรอบนี้เขาแข็งมาก
ไปโดนอะไร
อาวุธหนักทุกลูกเลย
ยกแรกไปโดนอะไร
โดนหมัดครับ
ตอนโดนไปลุกขึ้นมาแบบมีสติเลยไหมหรือว่าตอนแรกเมา
ยังมีสติครับครับยังมีสติรอบนี้ก็เต็มตัวมาดีครับ
เป็นครั้งแรกที่โดนต่อยนับหรือน็อกในการชิงแชมป์เลยไหมครับ
โอ้ย นี่มันครั้งที่สองที่สามครับจริงอ้อมน้อยก็โดน แสนธนงต่อศิลาชัยเตะขาครับ แล้วก็ โดนลักเอราวัณครับโดนนับแล้วก็โดนน็อกครับ
แล้วมีอะไรรอบนี้ที่ทำให้แตกต่างที่สามารถกลับมาได้หลังจากที่โดนต่อยนับต่อยน็อกไปแล้ว
เขา ออกอาการหมดครับรอบนี้ครับแต่เขาแข็งแรงมากเก่งกับน้องก็ อาวุธ หนักมากรอบนี้เขาหนักพูดตรงเขาหนักมากครับ
เรารู้ว่าเขาหมดช่วงยกไหน
ยกพอ
เราโดนนับยกแรก
เขา ใช่ครับ
แล้วรู้ว่าเขาหมดยกไหน
ยกสอง
โอ้ยกสองเขาหมดแล้วเหรอ
ครับเขาออกอาการหมดมากแต่นะรอบนี้เขาลดผมดูว่าเขาลดเยอะนะครับรอบนี้
มอง
อ๋อ
เพราะว่า
ว่ารอบแรกเขามาดีกว่ารอบนี้
รอบแรกเขาดีกว่ารอบแรกร่างกายเขาสดชื่นนะครับแต่รอบนี้ผมนั่งดูเขาแต่เขาก็ ดู ไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่เลยเขาแข็งแรงมากหัวใจเขาสุดยอดเลยครับ ชอบหัวใจเขามาก เจ็บทุกครั้ง
ยกสองเราไปได้อะไร
ก็ได้ลูก อาวุธซ้ายครับ
ใช่
ครับซ้าย
หมดยกสองเนี่ยเราคิดว่า
กับได้ดักแทงศอก
อ๋อ
เท่านี้
เราคิดว่าคะแนนเราจะกลับมานำไหมกลับมาไหม
คือตอนแรกก็ยังไม่คิด
ยกสอง อืม
แต่พอได้นำในหัวเดินมาบอกว่าหัวใจครับศักดิ์ศรีอย่างเดียวครับ
อ๋อในหัวก็เดะ
ในหัวโคเด้บอกครับหัวใจศักดิ์ศรีครับเราต้องคนไทยเราต้องทำให้ได้ครับ
อ๋อ
ก่อนชกรอบนี้มีความกดดันเยอะไหมครับเพราะว่าทีมงานมากันเยอะมากเลยแล้วก็รอบที่แล้ว
ก็ รอบนี้กดดันเยอะมากครับท่านสมชาย คุณสวัสดิ์ก็มาครับป๋าก็มาครับแล้วก็นายหัวโกเด็กก็มาด้วยครับเราก็มีความกดดันเยอะเป็นครั้งแรกนะครับที่นายหัวโกเด็กมาครับ
รอบนี้การชิงแชมป์รอบนี้ความรู้สึกก่อนที่จะชกแตกต่างจากการชิงแชมป์รอบอื่นๆของพี่โดมทองไหมครับ
ครับแตกต่างครับไฟนี้ผมมั่นใจกว่ารอบที่แล้วนะ มั่นใจเกินตัวแบบจนยกเลขเดินเข้าไปโดนต่อยหมัดร่วง
บางคนต่อยแพ้หลายๆรอบก็จะแบบท้อแท้กันหมดบางคนก็เลิกมวยไปเลยแต่ทำไมพี่ถึง มั่นใจมากกว่าเดิมในรอบที่6 ในการ
รอบนี้ก็มีกำลังใจจากนายหัวโกเดครับแล้วก็ท่านสมชายคุณสวัสดิ์ก็มาป๋าก็มาแล้วก็ครอบครัวมาด้วยครับ ภรรยากับลูกก็มาเชียร์แม่พ่อแม่ก็มาแล้วแต่รอบที่แล้วก็ ภรรยากับลูกไม่ได้มาแต่รอบนี้ภรรยาลูกคือมันมีกำลังใจครับนายหัว
ความรู้สึกตอน
คือนายหัวมา